ครีมรักษารอยแตกลายทั่วไปแตกต่างจากโคโคโร่อย่างไร วันนี้มีคำตอบค่ะ หลายๆคนอาจจะใช้ครีมรักษารอยแตกลายมาค่อนข้างเยอะ บางคนใช้ไม่เห็นผล หรืออาจจะมีการแพ้เกิดขึ้น จึงทำให้สูญเงินค่อนข้างสูง เสียเงินโดยเปล่าประโยชน์แต่ทุกคนอยากรู้ไหมคะครีมรักษารอยแตกลายทั่วไปแตกต่างจากโคโคโร่อย่างไร ตามมาค่ะ ซึ่งครีมรักษารอยแตกลายทั่วไป หรือครีมดูแลรอยแตกลายทั่วไป อาจจะไม่ได้รักษารอยแตกลายถึงชั้นลึกของผิว อาจจะทำแค่ให้ผิวภายนอกแลสว่างขึ้น เมื่อเทียบกับผิวที่เกิดรอยแตกลายที่เป็นสีขาวนั่นเองค่ะ จึงทำให้ผิวบริเวณนั้นขาวโดยทั่วทำให้เหมือนคล้ายกับว่าสีผิวเทียบเท่ากับสีของรอยแตกลายนั่นเองค่ะ จึงทำให้เรามองไม่เห็นรอยแตกลาย จากการใช้ครีมลดรอยแตกลายทั่วไป จะไม่ทำให้ผิวบริเวณนั้นกระชับลดเลือนริ้วรอย ตีบตื้น เพียงแค่ดูว่ามันกระจ่างใสนั่นเองค่ะครีมรอยแตกลายทั่วไปอาจจะไม่ได้รักษาอย่างลึกถึงชั้นผิวข้างใน อาจจะช่วยได้แค่ผิวชั้นนอกเท่านั้นค่ะ เมื่อผิวชั้นนอกแลสว่างขึ้นเนื่องจากรอยแตกลายส่วนมากมีลักษณะเป็นสีขาวนั่นเองค่ะครีมรักษารอยแตกลายทั่วไป จึงมีหน้าที่แค่ปรับสีผิวให้สม่ำเสมอกัน หรือแค่เคลือบผิวชั้นนอกไว้ให้กระจ่างใสเท่านั้นค่ะ แต่ก็ไม่ได้ช่วยถึงต้นตอของปัญหาจริงๆ เพราะรอยแตกลายที่เกิดจากชั้นลึก คือรอยแตกลายที่เกิดจากการฉีกขาดของเส้นคอลลาเจนและอิลาสตินของผิว จึงไม่สามารถรักษาได้แค่ผิวชั้นนอกนะคะ แต่ควรรักษาให้ถึงต้นตอของผิวเลย และนั่นคือข้อแตกต่างที่ทำให้ผลิตภัณฑ์ Cocoro Tokyo แตกต่างจากผลิตภัณฑ์อื่นๆทั่วไปค่ะ ผลิตภัณฑ์ Cocoro Tokyo เนื้อเป็นน้ำใส ไม่ใช่ครีมทำให้ซึมเข้าสู่ผิวชั้นในได้ง่ายมากขึ้นค่ะ หลายๆท่านใช้ผลิตภัณฑ์ Cocoro Tokyo ลดรอยแตกลายได้มากเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อีกด้วยนะคะ เมื่อใช้อย่างต่อเนื่องค่ะ และอีกทั้งสารสกัดของผลิตภัณฑ์ Cocoro Tokyo เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ไม่มีสารเคมีเจือปน ไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้อีกด้วยนะคะ รวมถึงผลิตภัณฑ์ Cocoro Tokyo ยังได้รับรางวัล The Best Stretch Mark เป็นรางวัลการันตีจาก The Asian Talent ปี สองพันยี่สิบสาม อีกด้วยค่ะ และยังมีวางจำหน่ายที่เซ็นทรัลโรบินสันไอคอนสยามทั่วไทยอีกด้วยนะคะ นอกจากนั้นแล้วยังเป็นผลิตภัณฑ์ที่โรงพยาบาลชั้นนำและคุณหมอที่เราร่วมกิจกรรมเสมอมาตลอดระยะเวลา สิบ ปีค่ะ เชื่อได้ว่าปลอดภัยและทำให้คุณสาวๆ มั่นใจมากขึ้นอีกหลายๆ ชั้นเลยค่ะ ฟังจบแล้วอย่าลืมเปิดใจมาใช้แบรนด์ Cocoro Tokyo นะคะ